ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ Hand of Arsenal เปิดเผยว่าอาร์เซนอลได้ก้าวหน้าอย่างจริงจังในวันนี้เกี่ยวกับการเซ็นสัญญาคว้าตัวเปียโรฮินกาเบีเอเซนเตอร์แบ็กของไบเออร์เลเวอร์เซนวันศุกร์ถูกมองว่าเป็นวันที่สำคัญสำหรับอันเดียในการหาความชัดเจนในดีลนี้ผมยังได้รับข้อมูลได้ว่าอันเดียแบต้ากำลังประเมินตลาดนักเตะในช่วงวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายเพื่อมีโอกาสที่น่าสนใจเกิดขึ้น แกรี่จาคอบจากเดอะไทม์บอกว่าอาร์เซนอลมีความมั่นใจมากขึ้นเรื่อยๆว่าจะสามารถบรรลุข้อตกลงคว้าตัวเปียโรอินคาเบีเออาร์เซนอลได้ยื่นข้อเสนอเป็นการยืมตัวตลอดฤดูกาลพร้อมข้อผูกพันบังคับซื้อขาดสโมสรเยอรมันกำลังพิจารณาข้อเสนอนี้อย่างจริงจังพวกเขาไม่ได้ต้องการเงินภายในปีการเงินนี้เนื่องจากได้ขายผู้เล่นตัวหลักไปแล้วหลายรายแต่ยังคงต้องการค่าตัวที่เข้าใกล้เงื่อนไขค่าฉีกสัญญา52ล้านปอนด์ของฮินคาเบีเอ ฟาบิซิโอ โรมาโนบอกว่าอาร์เซนอลและไบเออร์เลเวอร์เซนจะกลับมาสานต่อการเจรจาเรื่องดีลฮินคาเบีเอในเช้าวันนี้อาร์เซนอลต้องการข้อตกลงยืมตัวพร้อมข้อผูกพันซื้อขาดขณะที่ไบเออร์เลเวอร์เซนต้องการให้เคารพค่าฉีกสัญญาของนักเตะฮินคาเปีเอเองก็ตั้งใจอย่างมากที่จะย้ายมาร่วมทีมอาร์เซนอล เดลี่เมลรายงานข่าวว่าอาร์เซนอลได้ยื่นข้อเสนอราว 45 ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวเปียโรฮินคาเบีเอซึ่งพวกเขามั่นใจว่าข้อเสนอดังกล่าวจะเพียงพอสำหรับฮินคาเบีเอเป็นนักเตะที่อาร์เซนอลติดตามมานานแล้ว จอร์แดนดาวิสสายข่าวอาร์เซนอลจากเดอะซันบอกว่าปอร์โต้ได้บรรลุข้อตกลงกับอาร์เซนอลในการยืมตัวยาคุบคีวิออพร้อมข้อผูกพันบังคับซื้อขาดที่ราว 22.5 ล้านปอนด์โดยดีลนี้จะเสร็จสมบูรณ์ก็ต่อเมื่ออาร์เซนอลสามารถเซ็นสัญญาคว้าตัวเปียโรฮินคาเบ้ได้ก่อนเส้นตายตลาดซื้อขายวันจันทร์นี้ ชาวัดนักข่าวสายอาร์เซนอลจาก Goal.com บอกว่ามีความเชื่อกันภายในอาร์เซนอลว่าหากการย้ายทีมของยาคุบคีวิออไปปอร์โต้เกิดขึ้นจริงค่าตัวสุดท้ายจะใกล้เคียงกับ 30 ล้านปอนด์มากกว่า 25 ล้านปอนด์หากเงื่อนไขโบนัสและ add-on ทั้งหมดถูกบรรลุ โทมัส วอร์ดาซิกนักข่าวดังจากโปแลนด์เปิดเผยว่ายาคุบคีวิออตกลงสัญญายาว 5 ปีกับ FC ปอร์โต้ได้แล้วตอนนี้รอเพียงแค่ไฟเขียวจากอาร์เซนอลในการเดินทางไปตรวจร่างกายกับต้นสังกัดใหม่โดยทางปอร์โต้ติดตามดูคีวิออมาตั้งแต่เดือนเมษายนและมีแผนจริงจังในการเซ็นสัญญากับเขา อาร์เซนอลโล่งฮาแวตผ่าเข่าเรียบร้อย comeback เร็วกว่าคาดฮาแวตสตาร์ทีมชาติเยอรมนีบาดเจ็บตั้งแต่เกมเปิดซีซั่นพรีเมียร์ลีกที่อาร์เซนอลบุกไปกำชัยเหนือแมนเต็ด 1-0 แม้เขาจะถูกส่งลงสนามเป็นตัวสำรองของวิกเตอร์โยเคเรสในช่วงครึ่งชั่วโมงสุดท้ายหลังมีปัญหาที่เข่าจึงเป็นอันแน่นอนว่าอดีตสตาร์ทีมเชลซีไม่มีชื่ออยู่ในโผทีมอินซีเหล็กงวดล่าสุดที่มีคิวลงเล่นในเดือนหน้าแถมคาดกันว่าเขาจะต้องร้างสนามไปนาน กระนั้นก็ดีล่าสุดเมื่อ 28 สิงหาคมเดียแอธเลติกเผยว่าทีมปืนใหญ่สบายใจได้มากขึ้นหลังฮาแวร์ตเข้ารับการผ่าตัดแล้วและจะคืนสนามได้เร็วกว่าที่คาดในตอนแรกแม้จะไม่มีการยืนยันกำหนดการคัมแบ็กของเขาก่อนหน้านี้ฮาแวร์ตเคยผ่าตัดแฮมสตริงมาแล้วในเดือนกุมภาพันธ์หลังล้มเจ็บช่วงที่สโมสรบินไปฟิตซ้อมเก็บตัวหนีหนาวกันที่ดูไบและร้างสนามไปหลายเดือนก่อนลงเล่นได้ใน 2 เกมสุดท้ายของซีซั่น 2024 ถึง 2025 ต่อการปราศจากฮาแวร์ตอาร์เซนอลเลือกแก้ปัญหาทันควันด้วยการใช้เงินคว้าเอเบริซี่เอเซ่ตัดหน้าสเปอร์และเชื่อว่าอดีตดาวเตะทีมคริสตัลพาเลสมีโอกาสประเดิมสนามในสีเสื้อทีมปืนใหญ่บุกไปเยือนลิเวอร์พูลสุดสัปดาห์นี้แกรี่คาดเอเซ่มาดูเอเก้บุกริมเส้นนัดบูหงแกรี่เนวิลอดีตกองหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมองว่าเอเบเรชี่ เอเซ่ตัวรุกคนใหม่ของอาร์เซนอลจะได้ลงประเดิมสนามในนัดเยือนลิเวอร์พูลช่วงสัปดาห์หน้าปืนใหญ่เจอข่าวร้ายที่เสียบูคาโยซาก้าแนวรุกคนสำคัญที่บาดเจ็บจากเกมเปิดบ้านถล่มลีดยูไนเต็ด 5-0 และคาดว่าจะพลาดเกมที่แอนฟิลด์ซึ่งทางแกรี่มองว่ามิเกลอาร์เตต้าจะให้โนนี่มาดูเอเก้ขยับไปเล่นทางขวาโดยมีเอเซ่อยู่ทางซ้ายส่วนกองหน้าตัวเป้าวิกเตอร์โยเคเรสที่กด 2 ประตูในเกมล่าสุดปักหลักสำหรับผมเอเซ่จะได้เล่นทางซ้ายและผมคิดว่าโยเคเรสจะได้เล่นเป็นกองหน้าแกรี่กล่าวกับสกายสปอร์ตจริงๆแล้วมีแง่หนึ่งที่ผมคิดว่าตอนที่ซาก้าโดนเปลี่ยนออกและมาดูเอเก้ไปเล่นทางขวาซึ่งทันใดนั้นมาดูเอเก้ดูเหมือนอยู่บ้านมันเป็นปรากฏการณ์ที่แปลกที่ได้เห็นปีกซ้ายเล่นทางฝั่งขวา เราไม่ค่อยเห็นแบบนั้นมากนักเพราะตอนนี้พวกเขาเล่นปีกอีกฝั่งของเท้าที่ถนัดกันอยู่แล้วแต่พอมาเห็นมาดูเอเก้วิ่งไปทางขวาด้วยเท้าซ้ายผมคิดว่าเขาดูดีขึ้นมากในช่วง 5 นาทีที่เล่นตรงนั้นเรามีมาดูเอเก้ซึ่งเขาอยู่ทางขวาคุณมีโยเคเรสอยู่ด้านหน้าและผมคิดว่าเอเซ่จะเล่นทางซ้าย เปอร์ตีแนะปืนเล่นโต้กลับเร็วดึงศักยภาพโยเคเรส เอมานูเอลเปอร์ตีมองว่าอาร์เซนอลอาจต้องกลับไปเล่นแบบสวนกลับเร็วหากอยากให้วิกเตอร์โยเคเรสทำผลงานได้ดีที่สุดโยเคเรสทำผลงานยอดเยี่ยมกับสปอร์ติ้งลิสบอนจนมีข่าวกับหลายทีมสุดท้ายเป็นอาร์เซนอลที่คว้าตัวมาร่วมทัพด้วยค่าตัวมหาศาลทำให้ทุกผลงานของโยเคเรสถูกจับตาอย่างใกล้ชิดและเขาก็เจอช่วงเริ่มต้นที่ยากลำบากในเกมเปิดซีซั่นพรีเมียร์ลีกที่อาร์เซนอลชนะแมนยูไนเต็ด 1-0 อย่างไรก็ตามโยเคเรสก็กลบเสียงวิจารณ์ด้วยการเหมา 2 ประตูในเกมชนะลีดยูไนเต็ด 5-0 เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมากระนั้นเปอร์ตีมองว่ามิเกลอาร์เตต้าอาจต้องปรับสไตล์การเล่นของทีมเพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมที่สุดให้กองหน้าชาวสวีดิชเมื่อถูกถามว่าอาร์เซนอลมีโอกาสคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ไหมเปอร์ตีตอบว่าพวกเขาชนะแมนยูไนเต็ดในเกมที่ไม่สวยแต่ก็ได้ 3 แต้มแมนยูไนเต็ดก็เล่นดีนะมองตารางการแข่งขันพวกเขาเจอทีมใหญ่เร็วการเริ่มต้นฤดูกาลสำคัญมากสำหรับที่เหลือของฤดูกาลนักเตะใหม่อย่างโยเคเรสและมาร์ตินซูบิเมนดี้ยังต้องปรับตัวเข้ากับสไตล์ของอาร์เตต้าตัวอย่างเช่นโยเคเรสชอบวิ่งหาพื้นที่ว่างหลังแนวรับแต่ปกติอาร์เซนอลเน้นครองบอลบางทีพวกเขาอาจต้องกลับไปเล่นสวนกลับเร็วแบบ 2 ปีก่อนเพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดทั้งตัวเขาและทีมต้องปรับเข้าหากัน ปีกมักลงต่ำเกินไปทำให้พื้นที่โล่งมันยากสำหรับโยเคเรสจะหาพื้นที่ ดังนั้นเขาคนเดียวไม่ใช่ทางออก ถ้าอาร์เซนอลหาสมดุลระหว่างคุณสมบัติของเขากับสไตล์ทีมได้เร็ว พวกเขาก็มีลุ้นแชมป์ ผลจับสลากแชมเปี้ยนลีก 2025-2026 คู่แข่งทั้ง 8 ทีมของอาร์เซนอล ผลการจับสลากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล 2025-2026 ได้สิ้นสุดลงแล้ว และตลอด 5 เดือนข้างหน้าที่เราจะลงฟาดแข้งในเวทียุโรป ก็มีหลายแมตช์ที่น่าตื่นเต้นให้แฟนๆ เดอะกันเนอร์ได้ติดตามกันแบบจุใจ เราถูกจับสลากให้พบกับทั้งทีมที่เคยเจอกันมาแล้วรวมถึงหน้าใหม่อีก 3 สโมสร ซึ่งเป็นการผสมผสานที่น่าสนใจไม่น้อย ต่อไปนี้คือโปรไฟล์ของคู่แข่งทั้ง 8 ทีม บาเยิร์นมิวนิกผ่านเข้ารอบในฐานะแชมป์เยอรมัน ผลงานดีสุดในยุโรปแชมป์ 6 สมัย 1974 1975 1976 2001 2013 2020 ฤดูกาลที่แล้วตกรอบก่อนรอง ฤดูกาลที่แล้วบาเยิร์นคว้าแชมป์บุนเดสลีกาสมัยที่ 33 ได้แบบไร้เทียมทาน โดยทิ้งห่างเลเวอร์เซนได้ถึง 13 แต้ม ซึ่งเป็นฤดูกาลแรกของแวงซองกอมปานีที่คุมทีม อย่างไรก็ตามพวกเขาตกรอบ 8 ทีมสุดท้ายในแชมเปี้ยนลีกด้วยสกอร์รวม 2-4 ต่ออินเตอร์มิลาน สถิติพบกัน 14 นัด ชนะ 3 เสมอ 3 แพ้ 8 เคยเคลียร์เราออกจากรายการถึง 5 ครั้ง ครั้งล่าสุดคือรอบ 8 ทีมในฤดูกาล 2023 ถึง 2024 โดยชัยชนะล่าสุดของเราต่อพวกเขาคือในปี 2015 อินเตอร์มิลานผ่านเข้ารอบในฐานะรองแชมป์เกาโชเซเรียผลงานดีสุดในยุโรปแชมป์ 3 สมัย 1964 1965 2010 ฤดูกาลที่แล้วรองแชมป์แชมเปี้ยนลีก อินเตอร์เบียดแย่งแชมป์กับนาโปลีอย่างสูสีในเซเรียแต่จบอันดับ 2 โดยตามหลังเพียงแต้มเดียวในแชมเปี้ยนลีก พวกเขาผ่านบาร์ซ่าในรอบรองอย่างสุดมัน แต่พ่ายให้กับเปแอสเชในนัดชิงแบบขาดลอย 0-5 ซึ่งเป็นความพ่ายแพ้ในรอบชิงที่หนักที่สุดในประวัติศาสตร์รายการ สถิติพบกัน 3 นัดชนะ 1 แพ้ 2 นัดเยือนซานซิโร่ปีที่แล้วเราแพ้ 0-1 แต่ที่นั่นก็เคยเป็นเวทีที่เราถล่มอินเตอร์ 5-1 ในปี 2003 ถึง 2004 แอตเลติโกมาดริดผ่านเข้ารอบในฐานะอันดับ 3 ลาลีกา ผลงานดีสุดในยุโรป รองแชมป์ 3 สมัย 1974 2014 2016 ฤดูกาลที่แล้วตกรอบ 16 ทีม แอตเลติโกภายใต้การคุมทีมของเดียโก้ ซิโมเน่จบอันดับ 3 ในลีก และพ่ายต่อเรอัลมาดริดในรอบ 16 ทีมแชมเปี้ยนลีก จากการยิงจุดโทษที่มีประเด็นดราม่า สถิติพบกัน 2 นัดเสมอ 1 แพ้ 1 เคยเคลียร์เราในรอบรองยูโรปาลีกปี 2018 ด้วยสกอร์รวม 2-1 คลับบรูซผ่านเข้ารอบในฐานะเพลย์ออฟ ผลงานดีสุดในยุโรปรองแชมป์ 1978 ฤดูกาลที่แล้วตกรอบ 16 ทีม บรูซจบอันดับ 2 ในลีกเบลเยียม แต่คว้าแชมป์บอลถ้วย และผ่านรอบเพลย์ออฟมาอย่างยอดเยี่ยม โดยเอาชนะเรนเจอร์ 9-1 จาก 2 นัด สถิติพบกันไม่เคยพบกัน โอลิมเปียกอสผ่านเข้ารอบในฐานะแชมป์กรีซ ผลงานดีสุดในยุโรปรอบ 8 ทีม 1999 ฤดูกาลที่แล้วยูโรปาลีกรอบ 16 ทีม โอลิมเปียกอสกลับสู่แชมเปี้ยนลีกครั้งแรกในรอบ 4 ปี พร้อมคว้าดับเบิลแชมป์ในปีที่ฉลองครบ 100 ปีสโมสร สถิติพบกัน 12 นัดชนะ 6 แพ้ 6 เคยมีเกมเด่น เช่น ชนะ 3-0 ในปี 2015 ด้วยแฮตทริกของชิรู และล่าสุดในยูโรปาลีกที่โอเดการ์ดยิงลูกแรกของเขาให้อาร์เซนอล สลาเวียปรากผ่านเข้ารอบในฐานะแชมป์เช็กผลงานดีสุดในยุโรปรอบแบ่งกลุ่ม 2008-2020 ฤดูกาลที่แล้วยูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มสลาเวียกลับมาเล่นแชมเปี้ยนลีกอีกครั้งหลังคว้าแชมป์ลีกเช็กได้อย่างขาดลอยสถิติพบกัน 4 นัดชนะ 2 เสมอ 2 เคยชนะ 7-0 ในปี 2007 ซึ่งเป็นแชมเปี้ยนลีกเกมแรกที่วอลคอตทำประตูได้และถล่ม 4-0 ในปรากเมื่อปี 2021 แอตเลติกคลับผ่านเข้ารอบในฐานะอันดับ 4 ลาลิก้าผลงานดีสุดในยุโรปรอบ 8 ทีม 1957 ฤดูกาลที่แล้วยูโรปาลีกรอบรองทีมดังแคว้นบาสกลับมาสู่แชมเปี้ยนลีกครั้งแรกในรอบ 11 ปีโดยได้แต้มถึง 70 คะแนนในลีกและเคยตกรอบยูโรปาลีกโดยแมนยู สถิติพบกันไม่เคยพบกันเพิ่งอุ่นเครื่องกับเราที่เอมิเรตส์คัพโดยแพ้ 0-3 ซึ่งเป็นเกมแรกที่วิกเตอร์โยเคเรสทำประตูได้ไครัตอัลมาตีผ่านเข้ารอบในฐานะเพลย์ออฟผลงานดีสุดในยุโรปฤดูกาลแรกฤดูกาลที่แล้วไม่ได้เล่นยุโรปไครัตสร้างประวัติศาสตร์ผ่านเข้าสู่รอบแบ่งกลุ่มแชมเปี้ยนลีกเป็นครั้งแรกโดยชนะทั้งลูบิยานาสโลวานบาติสลาวาและเซลติกด้วยการดวลจุดโทษสถิติพบกันไม่เคยพบกันเป็นสโมสรจากคาซัคสถานทีมที่ 2 ที่เคยเข้ารอบแบ่งกลุ่มต่อจากอัสตานา ปฏิกิริยาของวอลคอตต่อผลจับสลากแชมเปี้ยนลีกของเราทีโอวอลคอตแทบจะรอไม่ไหวแล้วที่จะได้เห็นการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกลับมาอีกครั้งและหลังจากได้ชมผลการจับสลากที่โมนาโกอดีตกองหน้าของเราเล็งเห็นหลายเกมใหญ่ที่น่าจับตามองอดีตผู้ชนะ FA คัพ 3 สมัยรายนี้เป็นตัวแทนของสโมสรในการจับสลากที่โมนาโกขณะที่เราได้ทราบว่าจะต้องเจอกับใครบ้างในรอบแบ่งกลุ่มของการแข่งขันฤดูกาลนี้ทีโอเคยลงเล่นกับหลายทีมที่เราจะพบในปีนี้รวมถึงไบเยิร์นมิวนิกโอลิมเปียกอสและสลาเวียปรากโดยอดีตแข้งทีมชาติอังกฤษรายนี้ตื่นเต้นเป็นพิเศษกับการที่แชมป์เยอรมันจะกลับมาเยือนเอมิเรตส์สเตเดียมอีกครั้งในปีนี้ทุกแมตช์น่าตื่นเต้นทั้งนั้นเขากล่าวที่โมนาโกผมมองไปที่ไบเยิร์นมิวนิกเห็นแฮร์รี่เคนจะมาเล่นที่เอมิเรตส์ซึ่งผมมั่นใจว่าจะเป็นบรรยากาศที่เป็นศัตรูสำหรับเขาแน่นอนมันจะเป็นอะไรที่น่าดูมากโอลิมเปียกอสผมเคยเจอพวกเขามาหลายครั้งเป็นทีมที่เล่นโดยยากทุกแมตช์คือเกมใหญ่และอาร์เซนอลจะต้องการก้าวไปอีกขั้นจากที่เคยทำได้ในปีก่อนๆปีนี้ผมรู้สึกว่าพวกเขาพร้อมกว่าเดิมทั้งในแง่ของทีมและความลึกของขุมกำลังเราจะเปิดบ้านพบกับบาเยิร์นโอลิมเปียกอสแอตเลติโกมาดริดและไครัตอัลมาตีและจะต้องออกไปเยือนสลาเวียปรากคลับบรูซอินเตอร์มิลานและแอตเลติกคลับโดยจะมีการประกาศวันแข่งขันทั้ง 8 นัดในวันเสาร์นี้เมื่อถูกถามถึงโอกาสในการผ่านเข้ารอบทีโอกล่าวอย่างมั่นใจว่าเรามีทีมที่พร้อมต่อสู้ในทุกด้านผมคิดว่าความทะเยอทะยานคือการประสบความสำเร็จเสมอเมื่อมองไปที่นักเตะใหม่ที่เข้ามาคณะกรรมการบริหารรวมถึงจอร์จโครเอนเก้ทำได้ดีมากและอันเดียผู้อำนวยการคนใหม่ก็เช่นกันผมคิดว่าอาร์เซนอลตอนนี้มีความกระหายมีแรงผลักดันมีความมุ่งมั่นและการเซ็นสัญญากับวิกเตอร์โยเคเรสก็เหมือนเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่ขาดหายไปผมคิดว่าพวกเขาพร้อมมากๆและมีตัวเลือกนักเตะมากมายผมพอใจกับโปรแกรมของอาร์เซนอลมากพวกเขาไม่ต้องเดินทางไกลมากนักนั่นถือเป็นข้อได้เปรียบสำหรับโปรแกรมในประเทศมันเป็นคืนที่ดีแต่เป้าหมายคือการเข้าชิงให้ได้หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ